ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่ที่สวนสนุก โอ้ my god มีของเล่นเยอะแยะมากมายเลย มีทั้งสไลเดอร์ โอ้โห นี่คือเจ้าไดโนเสาร์ เฮ้ มาดูนี่สิ เราเจออะไรอยู่นี่ นี่ โอ้โห my god ว้าว เราดู เราของเล่นเต็มกล่องเลยทุกคน นี่คือเจ้าไดโนเสาร์ ตัวมีหนามนะฮะ ว้าว โอ้โห นี่คือไดโนเสาร์ นี่คือหน้าตาเหมือนเจ้าตัวนี้เลย โอเค เดี๋ยวไล่ทีละตัว นี่ไดโนเสาร์อะไรเอ่ยทุกคน ว้าว ดูสิ พระเจ้าจอร์จ สุดยอด โอ้โห นี่ของเล่นเต็มถุงเลยทุกคน และนี่คือเจ้ามังกร ไดโนเสาร์มังกร เฮ้ย เดี๋ยวให้มันเดินดีกว่านะครับ เฮ้ย นี่คือลิงชิมแปนซี ลิงชิมแปนซีนะครับ โอ้โห สีส้ม สวยงามมากเลย ว้าว โอ้โห นี่ก็เอาไดโนเสาร์คอยาว เป็นไดโนเสาร์กินพืช คอตัวนี้ยาวมากเลยทุกคน โอ้โห ไปเลย ไปกับเพื่อน โยฮู เฮ้ นี่คือเจ้าทีเร็กซ์ ไดโนเสาร์ทีเร็กซ์นะฮะ ว้าว เหมือนกันกับในนี้เลย โอ้โห หน้าตาเขาเหมือนกันมากเลยทุกคน เย้ โอ้โห ออกมาแล้วนี่ มีอะไรอีก โอ้โห นี่คือเจ้ามังกร ให้ตายสิ ว้าว โอ้โห มันเดินได้ด้วยนะทุกคน เอ้ย ตอนนี้ไดโนเสาร์ของเราเต็มสนามเลย มีอะไรเนี่ย โอ้โห เอเลเฟนต์ มีช้างด้วยทุกคน ช้าง เอเลเฟนต์ ว้าว วู้ฮู้ Yes sir. Oh my god. โอเคทุกคน วันนี้เราลากันไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ วันนี้ลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ยูฮู